ตอนนี้ข้าวคั่วของเรานะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นก่อนนะคะ ควันกุ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับการคั่วข้าวคั่วนะคะ คั่วยังไงให้หอมค่ะ ค่ะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ตัวนี้เราใช้ข้าวเหนียวตาเขี้ยวงูนะคะ เม็ดเขาจะสั้นๆกลมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่สำคัญกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เป็นข่านะคะ ข่าแก่นะคะ ตัวนี้กลิ่นเขาจะแรงหน่อย หั่นซอยเลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ เราจะใช้ตะไคร้ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะคะ ซอยหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดฉีกฝอยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มคั่วข้าวเหนียวได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะคะ แล้วเราก็เริ่มใส่เครื่องที่เราหั่นเต็มเอาไว้นะคะ คั่วไปพร้อมกันเลยค่ะ เราต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้ตอนนี้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้เราเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ จนเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ นี่นะคะ ข้าวคั่วของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สีเหลืองหอมมากเลยนะคะ อันนี้จะหอมแบบสมุนไพรนะคะ มีสมุนไพรแล้วก็ข้าวคั่วที่เราคั่วจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เมื่อข้าวคั่วของเราเย็นนะคะ เราก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่ปั่นเราก็ใช้ตำก็ได้นะคะ การบดนะคะ เราจะไม่ทำให้ละเอียดมากนะคะ เราจะแบบปนละเอียดปนหยาบบ้าง ค่ะ ข้าวคั่วของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้หอมมากค่ะ ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ